สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำการกรอกแบบสอบถามนะครับ ทีละขั้นตอนของแบบสำรวจข้อมูลขอรับเงินโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเงินเยียวยา สองพัน นะครับ เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกให้ผู้ปกครองนะครับ อ่านข้อความนี้ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ครบถ้วนก่อนที่จะกรอกข้อมูลนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่ออ่านและทำความเข้าใจกับรายละเอียดที่แจ้งไว้ให้แล้วนะครับ กดถัดไปครับ ถัดไปจะเข้าสู่หน้าการกรอกข้อมูลตามรายละเอียดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่รหัสประจำตัวนักเรียน ซึ่งนักเรียนจะทราบอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขที่ผมจะกรอกต่อไปนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ กรอกให้ครบห้าหลักนะครับ ตามด้วยคำนำหน้าครับ ชื่อนามสกุลครับ โดยไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ ใส่เลขประจำตัวประชาชนครับ นะครับ เลือกชั้นเรียนครับ กดถัดไปครับ ต่อมานะครับ ในในส่วนนี้นะครับ ผู้กรอกนะครับ จะต้องทราบนะครับว่าใครเป็นผู้รับเงินนะครับ ระหว่างนักเรียน ซึ่งนักเรียนอาจจะมีบัญชีของตัวเองแล้วนะครับ หรือถ้าไม่ไม่มีบัญชีเป็นของตัวเองก็จะเป็นผู้ปกครองนะครับ ในที่นี้สมมุติว่านักเรียนยังไม่มีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเองนะครับ ก็ให้กรอกผู้ปกครองครับคำนำหน้านะครับ ก็เป็นสมมุตินายนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ปกครองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนก็มากรอกคำนำหน้านะครับ เด็กชายเด็กหญิงนะครับ หรือถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ให้ใส่ในช่องอื่นๆนะครับ ต่อมาครับ ชื่อเจ้าของบัญชี ในที่นี้ผมสมมุติว่าผู้ปกครองเป็นผู้รับเงินนะครับ ก็ให้กรอกชื่อของผู้ปกครองไปครับ ไม่ต้องกรอกคำนำหน้านะครับ ตามด้วยเลขประจำตัวประชาชนครับ กดถัดไปครับ เลือกธนาคารที่เจ้าของบัญชีได้เปิดบัญชีไว้นะครับ สมมุติในที่นี้ผมเลือกธนาคารกรุงไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองมีธนาคารอื่นนอกเหนือจากที่ทางโรงเรียนกำหนดให้ ก็ให้ผู้ปกครองใส่ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนสาขานะครับที่เปิดบัญชี ก็ให้ใส่สาขาที่เปิดบัญชีไว้นะครับ แล้วให้ใส่เลขบัญชีครับ โดยไม่ใส่ขีดหรือเว้นวรรคนะครับ กดถัดไปครับ มาถึงขั้นตอนนะครับ ในการกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อที่เวลามีการโอนเงินหรือมีข่าวสารนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งไปให้กับหมายเลขที่เราให้ไว้นะครับ ให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ครับ ของผู้ที่ต้องการรับเงินหรือเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีนะครับ กดถัดไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ผู้ปกครองอ่านขั้นตอนนี้นะครับ ให้ดีนะครับ แล้วก็จำให้ได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นขั้นตอนในการที่เราจะไปดาวน์โหลด และส่งแบบฟอร์มมายังที่โรงเรียนนะครับ ถ้าอ่านเข้าใจแล้วนะครับ ให้กดส่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะปิด ผู้ปกครองจะมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แบบฟอร์มที่เรากรอกไปก่อนหน้านี้ ทางโรงเรียนได้เก็บข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะปิดหน้า นี้ไปนะครับ ให้ผู้ปกครองนะครับ คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือแสดงความประสงค์นะครับ คลิกนี้ครับ คลิกลิงก์นี้เลยนะครับ จะได้หน้านี้มาครับ ผู้ผู้ปกครองนะครับ ถ้า มีความสามารถที่จะ โหลด หน้านี้ออกมาหรือ พิมพ์หน้านี้ออกมา ทางเครื่องปรินเตอร์นะครับ ก็ให้ กรอกด้วยลายมือเลยนะครับ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ แนบสำเนานะครับ สมุดบัญชีนะครับ ตามหัวข้อนี้นะครับ แต่ถ้านักเรียน ยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับ ก็ให้ใช้สูติบัตรแทนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมเอกสารตามรายการที่แจ้งมานะครับ เซ็นให้เรียบร้อย เมื่อเซ็นเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ผู้ปกครองนะครับ ทำการส่ง ไปรษณีย์มายังที่อยู่ที่ โรงเรียนได้แจ้งไว้ นะครับ ในหน้าแบบฟอร์มนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สามารถปริ้นออกมาได้นะครับ และสามารถเดินทางสะดวก สามารถมาที่โรงเรียนติดต่อได้ที่โรงเรียนเลยนะครับ ขั้นตอนก็จะมีตามนี้ครับ สงสัย สอบถามที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ